ห้างสรรพสินค้ากำลังจะตาย เพราะการซื้อของออนไลน์ผ่านแอพจีน ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้คน การช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันหลายทางเป็นวิธีที่สะดวก รวดเร็ว และได้รับการนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะแอปพลิเคชันจีนอย่าง Shopee และ Lazada ซึ่งมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการช้อปปิ้งของคนไทยเป็นอย่างมาก การเติบโตของตลาดออนไลน์นี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อห้างสรรพสินค้าแบบดั้งเดิมที่เคยเป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งหลักของผู้บริโภค การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก ที่ผู้บริโภคหันมาใช้บริการซื้อของออนไลน์มากขึ้น เนื่องจากความสะดวกสบายและราคาที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด ห้างสรรพสินค้าที่เคยมีผู้คนคึกคักกลับกลายเป็นสถานที่ที่เงียบเหงาและมีผู้คนน้อยลง การซื้อของออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันจีนไม่ได้มีเพียงแต่สินค้าแฟชั่นหรือของใช้ในบ้านเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงสินค้าทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งสินค้าอุปโภคบริโภคที่เป็นของสด ด้วยการจัดส่งที่รวดเร็วและโปรโมชั่นที่น่าสนใจ ผู้บริโภคจึงหันมาช้อปปิ้งออนไลน์มากกว่าการเดินทางไปห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าจำนวนมากพยายามปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้ เช่นนำเสนอประสบการณ์ช้อปปิ้งที่แปลกใหม่ การสร้างพื้นที่สำหรับกิจกรรมทางสังคม การเชื่อมโยงระหว่างช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ อย่างไรก็ตามความพยายามนี้อาจไม่เพียงพอที่จะดึงผู้บริโภคให้หันกลับไปที่ห้างสรรพสินค้าอีกครั้ง ในท้ายสุด หากแนวโน้มการช้อปปิ้งออนไลน์ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ห้างสรรพสินค้าอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากจะฝ่าฟัน และอาจจะต้องปรับตัวให้เป็นแหล่งรวมกิจกรรมที่ไม่ใช่การช้อปปิ้งเพื่อความอยู่รอดในระยะยาว